สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่คลิปนะคะ ดูดวงของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ประจำนะคะ เดือนกรกฎาคม เดือนนี้ลงคลิปช้านะเธอ เพราะว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เกิดเหตุการณ์โรงงานระเบิดนะคะ เอ่อ บ้านของเทพธิดาพยากรณ์นี่ก็อยู่ในรัศมีโรงงานระเบิดนะคะ ประมาณสัก สามถึงห้า กิโลประมาณนี้ค่ะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ ก็มีเหตุตื่นเต้นนะคะ ก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็เลยลงคลิปช้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็ควันดำเลยค่ะ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตนะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยทำความดีแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นแล้วก็ลงคลิปช้านะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีของรางวัลแจกนะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะ หินมงคล แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ ก็ติดต่อซื้อมาได้เลยค่ะ ก็เป็นหินมงคลนะคะ เป็น Red Tiger Eyes นะคะ ก็จะมีความหมายในแง่ของนะคะ ให้ในแง่ของเขาเรียกว่า ความรักแล้วก็การกระตุ้นพลังทางเพศนะคะ ก็คือจะประมาณว่าทำให้เรากระชุ่มกระชวย ทำให้เราแบบว่าปึงปังฟิตเปี้ย และที่สำคัญก็คือทำให้ความรักของเราสดใสและขจัดสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นนะคะ Tiger Eye แต่อันนี้เป็นสีปกติของ Tiger Eye ค่ะ ก็คือจะให้ในเรื่องราวของนะคะ ความรักความสุข แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของการขจัดปัดเป่านะคะ สิ่งที่ชั่วร้ายออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ Tiger Eye นะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าให้ในเรื่องราวของแบบการขจัดปัดเป่าเรื่องราวที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบ แบบรู้สึกว่าเออมันแบบมันโชคร้ายหรือมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ไปได้นะคะก็สำหรับคนที่ต้องการเช็คดวงนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถามนะคะ หก ข้อ แอดไลน์ ไอ ดี มาค่ะ เดี๋ยวเราแอดมานะคะ เทพธิดาพยากรณ์ก็จะตอบ รวมไปถึงนะคะ คนที่ต้องการดูโทรศัพท์ผ่านทางไลน์นะคะ ซึ่งตอนช่วงนี้เราจะงดในการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ ก็ไม่มีการดูดวงส่วนตัวแบบดูหมอไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดูทางออนไลน์นี่ก็จะก็ให้ผลดีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เราต้อง เราต้องโปรโมททุกคลิป เพราะว่าเราก็ใช้เงินตรงนี้ค่ะมาทำคลิปนะคะ แล้วก็อยากจะให้กดติดตาม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบลงเรื่องราวแบบต่างๆเยอะมากนะคะ จากเหตุการณ์ที่ว่ามี ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าจะมีแบบเหตุการณ์โรงงานระเบิดแล้วมันใหญ่มาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ การที่แบบพอเราแบบต้องอพยพหรือว่าเพื่อนๆส่งกำลังใจมาให้ก็รู้สึกดีมากๆ ตอนนั้นรู้สึกเครียดนะคะ แล้วเราก็ต้องส่งกำลังใจให้คนอื่นด้วย เพราะว่ามีบ้านเพื่อนอยู่ในรัศมีกิโลสองกิโล ซึ่งก็แบบน่ากลัวมาก ก็คือแบบมีกระจกแตก มีนู่นมีนี่ แล้วที่สำคัญก็คือหลายคนก็ยังคงเข้าบ้านไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าก็จะมีควันพิษ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องอยู่นะคะ แล้วก็ อยู่ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ มันก็จะมีภาวะโควิด แล้วยังมีภาวะวิกฤตอีก ก็คือเราจะต้องอยู่แล้วก็ต่อสู้แล้วก็ถึงเหตุการณ์จะเป็นยังไงเราก็มองโลกในแง่บวก เพื่อที่เราจะมีความเข้มแข็งแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้แล้วก็อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ความรักค่ะ คนเราต้องมีความรักนะคะ ถ้าเรามีความรักแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีนะคะ ก็คือขอให้เราเนี่ยรักตัวเองขั้นแรกเลยดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระต่อสังคม รักคนรอบข้าง รักประเทศชาติ รักแผ่นดินไทย ถ้าเรารักตัวเองช่วยเหลือตัวเอง แต่เราก็ต้องขอบพระคุณนะคะเอ่อหลายๆคนที่เสียสละชีวิตช่วยคนอื่น อาสากู้ภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออในโลกใบนี้เนี่ยในประเทศนี้เนี่ยมีคนดีแล้วก็มีคนที่แบบเสียสละ แล้วก็ เงินเขาก็ไม่ได้รับค่าตอบตอบแทนที่สูงนะคะ แต่ว่าหัวใจเขายิ่งใหญ่มากๆเลย ดีใจที่อยู่ในประเทศนี้นะคะ ขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วย หน่วยบินโดรน ทหาร รวมไปถึงแบบหลายๆคน หลายๆกำลัง หลายๆภาคส่วนนะคะ ทุกคนที่แบบเป็นอาสาเสี่ยงภัย แล้วก็ช่วยเหลือพวกเราค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ อ้อ อย่าลืมนะคะ เอ่อ อย่าลืมว่า อ้อ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่า คือเนื่องจากว่าเราลงคลิปเนี่ยไม่ไม่สม่ำเสมอกันในทุกเดือนนะคะ ดังนั้นคลิปนะคะของเดือนนี้ของแต่ละราศีเนี่ยก็จะสมมติว่าคุณดูคลิปนะคะ วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันที่เก้าที่สิบเนี่ยค่ะ คุณจะดูคลิปนะคะของเดือนหน้าเนี่ยก็คือคำพยากรณ์ของเดือนนี้นะคะ ครอบคลุมไปจนถึงนะคะ เดือนหน้าที่ลงคลิปใหม่เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะติดตามได้ระยะเวลาคือจนกว่าจะลงคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะลงคลิปเนี่ยไม่สม่ำเสมอ คือไม่ได้ลงทุกวันที่หนึ่ง ลงทุกวันที่ห้า หรือว่าลงทุกวันที่สิบ เราก็จะไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นระยะเวลาคำทำนายก็คือ คุณดูคลิปตอนไหนและมีคลิปใหม่ลงมา เช่น คลิปเอ่อราศีนี้นะคะ ลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดูอีกทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการดูแต่ละเรื่องนะคะ ของแต่ละราศีเราก็มีค่ะ ก็ไปดูได้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นหมวดเขาคิดถึงเราไหม เขาชอบเราไหม เขาจริงใจกับเราไหมประมาณนี้ค่ะ เรื่องราวของความรักร้อยพันแปดนะคะ เราก็จะลงไว้ในหมวดเกี่ยวกับเลือกไพ่นะคะ คุณก็เข้าไปดูแล้วก็เลือกไพ่ได้นะคะ ถ้าหัวข้อไหนคุณดูไปแล้ว คุณก็สามารถที่จะ ดูหัวข้อเดิม แล้วก็เป็นแบบเป็นเป็นคลิปคลิปคลิปที่สองค่ะ ก็จะเขียนไว้เป็นคลิปหนึ่งคลิปสองเนี่ยค่ะ คลิปสาม ก็ดูได้ตามกฎกติกานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลย มาดูดวงกันนะคะว่าดวงของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะไพ่ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแต่ละใบเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็จะดูกันเลยอ่าสำหรับคนที่อยากจะรู้นะคะ เรื่องของอุณหภูมิความรักของเราในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับราศีของคุณอ่าดูไปเลย ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้าค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงคุณจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับนะคะเรื่องราวของความรักนะคะ ดูกันเลยอ่า ใบที่หนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณก็จะค่อนข้างดี ก็จะมีแบบความรักที่แบบค่อนข้างมีเหตุผล แล้วก็ตัวของคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็จะมีเหตุผลนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิในความรักในเรื่องราวของนะคะ ความหวานยังดีกรีความหวานเนี่ยยังน้อยไปนิดนึง ดังนั้นต้องเติมนะคะ ราศีของคุณนี่จะต้องเติมในเรื่องราวของความรักเนี่ยให้มีความหวานมากขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ เอาไปเถอะค่ะ คำพูดลิเกลิเก คำพูดหวานแหววประเภทแบบว่าเออเป็นห่วงนะ กินข้าวหรือยัง คิดถึงนะ หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องจัดเต็ม หรือถ้าเกิดว่าเออเราพูดคำพูดซ้ำๆนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องแบบหาคำพูดใหม่ๆ อ่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยคนเราออกไปข้างนอกนะคะ ไปเจอเจอคนหรือว่าอยู่ในบ้าน หรือว่าอยู่ด้วยกัน หรือว่าเจอกันทุกวันน่ะ จะไม่ยอมปอดป้อนคำหวานหรือว่าหยอดคำหวาน คนเราถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียดทุกวันนี้เราก็มีเรื่องเครียดนะคะ เพียงแต่ว่าเรามีความหวานให้ซึ่งกันและกัน เราก็จะมองโลกในแง่ดีนะคะ ความเครียดเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็เราสามารถที่จะแบบเครียดได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โลกปัจจุบัน แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องพยายามไม่เครียด แล้วก็คิดซะว่าเออ ความรักของเราช่วงเนี้ย เราอ่ะจะต้องไม่เครียดนะอะไรนะ เราก็ต้องมีเหตุผลสำหรับนะคะ คนรอบตัวคุณในระยะนี้เนี่ย ก็จะออกแนวอ่ะไม่ค่อยหวานเหมือนกัน เอ๊ะ เป็นอะไรเนาะ เขาก็ไม่ค่อยหวาน คุณก็ไม่ค่อยหวาน ดังนั้นทางแก้ไขของคุณคือในระยะเนี้ย คุณจะต้องพยายามแบบทำอะไรให้มันแบบว่า หวานๆเข้าไปใส่เข้าไปอะค่ะนิดนึงนะคะ คุณอย่าไปแบบซีเรียสหรือไปเคร่งเครียดหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณต้องพยายามทำให้แบบมีความหวานมีความอะไรที่แบบรู้สึกแบบเออมันแจ่มจรัสมันแบบแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วไพ่ในระยะนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นออกแนวความมีเหตุผล แต่ถามว่าอุณหภูมิความรักเนี่ยดีไหมดี คือแบบเป็นความรักออกแนวแมนๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงนะคะ ที่คุณกำลังแบบดูคลิปเนี่ยหรือสาวสองหรืออะไรเงี้ย ความรักของคุณจะออกแนวแบบว่าพูดจาตรงกันเข้าใจกันใช้เหตุผลซึ่งกันและกัน โอเค เดือนนี้อาจจะมีจิกกัดตีกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แบบไม่เข้าใจกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าความจิกกัดหรืออะไรกันเนี่ย มันก็จะแบบมีความลงตัวคือว่าอาจจะมีแง่งอนบ้างหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ว่าก็มีความลงตัวแล้วก็จะรู้สึกว่าเออ ทุกอย่างมันก็จะแบบเออลงตัวแล้วก็แบบจะมีความเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำในระยะนี้ก็คือการเติมอุณหภูมิความหวานแล้วก็บอกความมีเหตุมีผลซึ่งกันและกัน พอมีความมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะจูนกันลงตัวจูนกันติดนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบรู้สึกแบบ เราจะมีความสุขแล้วก็ค้นพบทางที่ดีๆกับชีวิตนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสดใสนะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออเขาเขาเข้าใจเราแล้วก็อยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักมันก็จะแบบเออออกแนวแบบ ออกแนวสดใสแล้วก็ออกแนวที่ค่อนข้างดี แล้วก็ออกแนวที่จะแบบเกื้อกูลกันเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คือจะมีความเป็นเพื่อนกันสูง แล้วก็จะมีอะไรดีๆเข้าหากัน คุยกันนะคะ พบปะเจรจาเราก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็แบบดี ดีเข้าหากัน เราก็จะรู้สึกมองโลกในมุมบวก ถ้าระยะนี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะ เคลียร์กันได้ลงตัว เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงแห่งความที่รู้สึกแบบสับสนแล้วก็วุ่นวายใจ ทั้งคู่นะคะ เหมือนกับว่าเออมีอะไรที่เราแบบ คือถ้ามีอะไรต้องถามกันค่ะ แล้วคู่ของคุณเนี่ยก็จะดีนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะคุยกับคุณดี เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะออกห้าวๆ ตัวคุณก็จะแบบออกแนวแบบ ห้าวๆเหมือนกัน ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ควรเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันนิดนึง ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยคนรอบข้างก็แบบ เออ ก็ยังแบบไม่ค่อยจะหวาน สถานการณ์ช่วงนี้ไม่มีอะไรหวานนะคะ คุณจะต้องพยายามที่จะสร้างสถานการณ์สร้างความหวานให้กับตัวคุณเองให้มากที่สุด แล้วก็คนรอบข้างนะคะ แล้วช่วงระยะนี้เนี่ยหวังอะไรเนี่ยที่แบบว่าหวังเยอะๆแบบโอ้จะทำนู่นจะทำนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรนะคะ เพราะว่าคาดหวังอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยได้สมดังหวังดังใจหมายอะค่ะ คือช่วงนี้เราอย่าไปหวังเยอะ ดังนั้นเนี่ยความคาดหวังความคาดหมายของเราเนี่ยเราจะต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องเพียงตั้งความหวังว่าเออ เช่นเราจะมีโครงการไปเที่ยวกับคนรักช่วงนี้ไปเที่ยวไม่ได้ หรือช่วงเนี้ยมันจะแบบติดปัญหานู่นนี่นั่นปัญหาเงินหรือปัญหาอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาที่ติดขัดเยอะดังนั้นนะคะ คุณกับคนรักก็ควรที่จะแบบ เพลาๆโปรเจกต์หรือว่าคิดบวกคิดในแง่ คิดในแง่แบบ คิดในแง่แง่บวกอะค่ะ คือเพลาๆนิดนึงว่าเออเราจะทำอะไรให้กันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็คือแบบเพลาๆไม่ต้องแบบไปคิดอะไรเยอะกับเรื่องอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องพยายามแบบคิดให้แบบในแง่บวก แล้วก็คิดอะไรแบบอย่าอย่าคิดลบอะค่ะ แล้วคุณกับแฟนของคุณก็ต้องคุยกันแล้วก็เจรจากันนะคะ แล้วก็จะต้องไม่ไม่เครียด ไม่ไม่ซีเรียสไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงใส่กันเงี้ยค่ะ คือจะต้องแบบค่อยๆพูดค่อยๆจา แล้วก็แบบ เออแบบทำอะไรให้มันรู้สึกแบบ คุยกันแล้วเข้าใจ คุยกันแล้วลงตัว คุยกันแล้วแบบ มีความสุขแล้วเราจะรู้สึกว่าเออเขาก็รักเราเราก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบให้ความรู้สึกที่หวานต่อกันก็คือต้องมีบอกกันบ้างอะค่ะทานข้าวนะเป็นห่วงนะความเป็นห่วงเป็นใยคือบางทีเราต้องลดอีโก้นิดนึงแบบเอ้ยเราไม่เคยถามกันนานแล้วหรือว่าแบบอะไรเงี้ยค่ะรักกันใหม่ๆหรืออะไรเงี้ย เราอาจจะถามตอนที่รักกันใหม่ๆส่วนคู่ที่รักกันใหม่ๆก็เติมความหวานนิดนึงค่ะ ก็ไม่ต้องไปงอนใส่เขาเยอะหรือว่าไม่ต้องไปเยอะใส่เขาอะค่ะก็คือแค่บอกว่าเออเราคิดถึงเขาเราเราทำอะไรอยู่เราก็บอกเขานะคะเหมือนกับว่าเราตอนนี้เรากำลังแบบ คือคือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแห่งแห่งแห่งความคิดที่ว่าเฮ้ยเราจะมีนู่นมีนี่มีความเครียดอะไรเข้ามาเยอะดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบไม่เครียดแล้วก็คุยกันนะคะมองโลกในสถานการณ์ที่บวกแล้วก็ไม่มองโลกในแง่ลบคือต้องคุยกันดีๆอะค่ะ แล้วก็พยายามนะคะทุกวันนี้โลกข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยจะไปไปในทิศทางที่เรียกว่า ไม่ค่อยดีนักดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ สถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวกก็คือว่าต้องคุยกันหวานกันเข้าใจกันแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้าหากันแล้วก็อย่าไปคิดลบอย่าไปเยอะค่ะอะไรที่เราคุยกันได้เคลียร์กันได้ลงตัวนะคะก็พยายามเคลียร์พยายามเข้าใจ แล้วก็ ความคิดความเข้าใจของเราเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปได้สวยนะคะดังนั้นก็พยายามคุยกันแล้วก็หวานกันนะคะแล้วบทสรุปก็คือความรักก็จะสวยงามแล้วก็จะดีค่ะแบบเพื่อนๆกันในเดือนนี้ค่ะ